ดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเดินตลาดนัดกันทุกคน วันนี้เขามีตลาดนัดปิดฤดูกาลนะ โอ้ ดูทุกคน แดดกำลังจะออก เดี๋ยวไปหาซื้ออะไร จะมีอะไรเนาะ ดูต้นไม้สิทุกคน สวยไหม สวย เดี๋ยวเราไปเดินดูว่ามีอะไร มีอะไรขาย ไปไปไป แต่เช้าเลยเนี่ย ดูสิเต็นท์เขาขายของนะทุกคน เราจะไปซื้ออะไรเนี่ย โอ้โห มีจักสานเนาะ ดูดิ เอ้า มีกา มีนก นกมันร้องนะทุกคน ดูดิ โอ้ย ขายดี ขายดี กาบอก ไอ้กาบอกขายดี ขายดี ไอ้กา มีของขายตุ๊กตาน่ารักมาก ฮะ Not open. Walk this way. ไป Walk this way and โอเค ไป เดิน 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 Baby, so early now.
Somebody park in front, they not open.
อ๋อ โอเค เนี่ย เขายังไม่เปิดเลย มาแต่เช้า We go like this.
They only have one way.
โอ้ ถูก เฮ้ย มิตรค่ะ โอ้ เนี่ยทุกคน ดูสิ ขายของ โอ้ย เห็ด สุดยอด ขายผลไม้ แอปเปิ้ล นี่ขายขนมปังทุกคน ดูดิ นี่ขายแอปเปิ้ล What that? โอ้ ถูกลูกค้าดูดิ เยอะมาก Where we go? ไปไหนฮะโอ้โห ดูสิ ไม่มีคนเดินเลย So early. Look what they have. ดูสิทุกคนอุ้ยตลาดนัด ปิดฤดูกาลอืมอืมอืมขายน้ำผึ้งโอ้โหเนี่ยขนม This Darling, buy this one ไหม I bought.
You want to have so you show what you want.
What you want? You want black?
No. Candy. How many you want for what?
How much for?
150 for one. Morris.
Yeah, I have 5
Yeah, but what you 111.
One one อันนี้มูติก้าปะ
No.
อะไร
Black.
One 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 and pink.
Elikä. This is sour, you want sweet.
Yeah, these are sour ones.
Yeah, you want sweet.
And these are sweet.
Yes, two for
You want sour? Yeah.
Yeah, one.
Strawberry, yes.
Okay, and
This one or this?
Which one?
This one. Okay.
ซื้อคนขายเหรอไหน sweet อยู่ไหน
This is sweet.
อันนี้อะไร
Pineapple.
โอเค How many?
So it's three now.
No, that.
Yeah, you have blueberry
โอเค
and strawberry. Apple.
Strawberry.
Strawberry.
Yeah.
Okay.
That blueberry.
ไหน blueberry? This one.
No, mustikka kanssa.
Where blueberry?
This one blueberry.
โอเค
Okay.
5 euro.
Siinäpä tuo.
How much? How much?
You want to close the bag or leave it open?
But no.
Mitä?
You want to eat now or not?
Yo. No.
No.
ซื้อขนมทุกคนไป
Paljonko sekin?
No siinä on nyt 5, niin 5, 50. Vitosella saa 4. 5, 5.
5 ja
Extra.
10.
How much for one?
150.
Kiitos. ทุกคนได้ซื้อขนม <laughs> ได้ขนมแล้วทุกคน มันยังเช้าอยู่เนาะ เขายังไม่เปิดเลย ลูกอะไรเนี่ย เหมือนกันเลย อุ้ย นี่บิ๊ก นี่ใหญ่ นี่ก็เหมือนกัน โอ้ ขายกาแฟ ทุกคนดูสิ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนเนาะ มันยังเช้าอยู่ โอ้โห ชีส นี่ขายชีส นี่มีหมวก ขายเสื้อผ้าเลย โอ้โห เสื้อนี่ 5 euro for one. โอ้โห ขนมปังดูเด้ ดูบายไหมขนมปัง ดูสิ ของเยอะเลย เจี๊ยบ she not come for sale เนี่ย
Oh, maybe that's she.
ฮะ ไป go back. เฮ้ย โอ้ นี่เสิร์ฟ ขายเห็ด ดูเลยทุกคน สวยมาก ไป แวะสิค่ะ ดูสิทุกคน ตลาดใหญ่มาก แต่มันยังเช้าอยู่ คนยังไม่มาเดิน ตลาดนัด ตลาดนัด ท้องฟ้ากำลังจะเปิด เสื้อแจ็คเก็ต ร้านเสื้อแจ็คเก็ต สุดตลาดเลยนะเนี่ย โอ้ ขนม อันนี้อะไร อะไรอะ What this one? เขายังไม่มาเปิดร้านเลย
Lamppu.
โอ้
Maybe.
เนี่ยร้านเหมือนกันเลย โอ้ big one 20 euro. Same is
For 24.
For 24 this one นะ โอ้ย
24.
I want <laughs> baby.
No, they just come now.
No, start. Not everybody open.
Because we come so early.
Yeah, but now you can walk and make dinner.
โอ้โห เนี่ยละ ดูเสื้อ โอ้โห For Muslim ดูร้านให้ทุกคน มันก็ตลาดนัดอะนะ
This one you take wood in when you burn on the sauna.
เหรอ อ๋อ ไม่มี Thai restaurant อะนะ ดูสิทุกคน
You not go say hello.
Say hello who?
You have see Thai restaurant.
อ๋อ I don't know she. She work, I think.
You not know people.
No. มีอาหารไทยด้วยตรงนี้ โอ้โห
Good chance for go talk with people.
Where?
Talk with Thai people, maybe Thai.
Buy
Ask something. Where they come from, what they do here.
ก็ I not buy. <laughs> Have to buy something. Buy Thai food ไหมล่ะ
They have same.
ฮะ ธรรมดา เนี่ยทุกคน เราก็เลาะมาจนถึงตรงนี้แล้วนะ ทุกคน เขาก็มีกาฟงกาแฟขายนะคะทุกคน ผลไม้ เราก็สุดแล้วนะคะทุกคน วันนี้ เฉพาะวันนี้ เดี๋ยวถ้ายังไง โอ้ย ดอกไม้อ่ะ ก็มีเข้ามาในนี้แล้วเว้ย โอ้ มีขนมทุกคนเลย อันละบาทเอง วารเลย เรียบร้อย โรงเรียนจีน เนี่ยทุกคนดูสิ ตลาดนัดเนาะทุกคน เขากำลังมานะทุกคน เขากำลังมาเปิดร้าน เพราะว่าเรามาแต่
Go around, go back other side.
เออ โอเค Go, go that one more. โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ดูความสวยงามของต้นไม้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย